น่าโกรธมาก นางเอกดังโดนแซะให้หาแฟนตามไซต์งาน หลังโดนชาวเน็ตบางคนแซะเรื่องการหาแต่คนรวย แล้วบ่นโสดสำหรับมุกวรนิษฐา ล่าสุดนะคะ เธอก็ได้เปิดใจผ่านสื่อดังเผยว่า เรื่องมันเริ่มจากเวลาเราสัมภาษณ์กัน สัมภาษณ์ขำๆ คุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อย สนิทกันหมด ก็จะมี DM มาได้เลยขำๆกัน ความจริงคิดจริงๆหรอว่า DM มาจะตอบทุกคน เราคุยกันเล่นๆขำๆ ไม่ใช่ต้องการมีแฟน ณ บัดนี้ขณะนี้มีคนคอมเมนต์ หาแฟนรวยละสิ บอกไปเลยว่าชอบคนรวย อันที่โกรธคือลองไปเดินตามไซต์งานสิ เดี๋ยวก็เจอ เอ้า อีนี่ยังไงอะบางคนบอกเหงาแต่ DM ไปไม่ตอบ ตะกะไหน บางทีมีท่อนที่เราไปสัมภาษณ์มีคนมาจีบไหม เราคนไทยมีความถ่อมตัว ไม่มีใครมาจีบหรอก แต่แม่โครงหน้ามันก็มีคนชอบบ้างแหละ จีบอาจหมายถึงคุยกันขนาดนั้นไม่มี เขาไปตีความดูถูกเราเลย ไปหาตามนั้นตามนี้สิ เออ เราเลือกหน่อยนะ เราก็เป็นคนดีนะแม่ เราทำมาหากิน เรื่องหาแฟนเราพัก เรียกได้ว่า มุกวรนิษฐ์ได้แสดงให้เห็นว่าความโสดนั้นไม่ใช่ความสิ้นหวังที่จะต้องคว้าใครก็ได้มาเป็นแฟน แต่คือช่วงเวลาที่เธอสามารถเลือกและคัดกรองสิ่งที่ดีที่สุด ให้สมกับความเหนื่อยยากในการทำงานของเธอค่ะ